ช่วง Market Think สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ใช้ชีวิตได้มากกว่า
Marketing ในวันนี้ค่ะพี่ตุ้มพี่ตุ้มมีไอเดียทางการตลาดอะไรมาเล่าให้ฟังคะ
เป็นเกี่ยวกับร้านรีไซเคิลร้านหนึ่ง
ค่ะ
ของญี่ปุ่น คือตามติเวลาพูดถึงร้านรีไซเคิลคือของสินค้ามือสองทั่วๆไปมาขาย แต่ร้านนี้ชื่อว่า
ค่ะ
Pass the Baton ซึ่งแปลว่าส่งไม้ต่อ คือเป็นร้านที่เอาของมือสองเนี่ยแหละครับ คือของจากส่วนใหญ่จะเป็นคนดัง
ค่ะ
แล้วก็สินค้าที่ใช้แล้ว ก็เอามาขายที่ร้านร้านนี้
ญี่ปุ่นเนี่ยมีของมือสองขายเยอะมากเลยนะคะเป็นแหล่งเลยอะ
ครับ ใช่ แต่นี่ อันนี้มันเป็นเพิ่มเรื่องราวครับ คือจะบอกว่าอย่างเช่นปากกาด้ามนี้เป็นปากกาที่ศิลปินคนนี้เขียนตอบแฟนคลับทั้งหลาย เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่อะไรต่างๆเนี่ยครับ ก็เนี่ยคือเอาเรื่องราวเนี่ยมาใส่ในสินค้าตัวนั้น คืออย่างเช่นมีปากกา
คือว่าไม่ได้บอกว่าขายปากกาธรรมดาขายเสื้อธรรมดา
ไม่ใช่ปากกาของใครเฉยๆด้วย ปากกาของดาไม่ใช่
เออ
ปากกานี้ใช้กับอะไรทำอะไร
อาจจะเซ็นแบบสัญญาค่ายครั้งแรก
เออ สินค้าพวกนี้ครับเจ้าของเนี่ยจะมาคุยก่อนแล้วก็จะมาคุยกันว่าราคานี้เจ้าของอยากได้ราคาเท่าไหร่ เจ้าของร้านก็จะต่อรองจนได้ราคาที่พึงพอใจเสร็จแล้วโอเคนี่คือราคา ซึ่งราคานี้เป็นราคาที่อาจจะสูงกว่าถ้าไปอยู่ในร้านมือสองทั่วๆไป
อืมค่ะ
แต่จะต่ำกว่าถ้าเอาสินค้านี้ไปประมูล
อ๋อ
ราคามันจะอยู่กลางๆที่สำคัญคือแฟนคลับของศิลปินคนนี้ก็จะได้ได้สินค้าที่มีความผูกพันมีเรื่องราวต่างๆสินค้าตัวนี้จะวางอยู่ประมาณสามเดือนรายได้ที่ได้เนี่ยก็จะเอามาแบ่งกันคนละครึ่งกับเจ้าของร้าน
ค่ะ
ทางศิลปินเหล่านั้นเนี่ยก็จะตัดสินใจทิ้งว่าเงินก้อนนี้จะบริจาคเข้าการกุศลหรือว่าจะเอาเข้ากระเป๋าตัวเอง
อ๋อ
อืม ผมเชื่อว่าดาราทุกทุกคนหรือเซเลบทุกคนนักเตะนักฟุตบอลคนมันมีของของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็คิดว่าจะมาขายต่อพอมันใส่เรื่องราวเข้าไปปั๊บสินค้านี้ก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นทันที
มินเคยมินเคยมินเห็นดาราบางคนแบบที่เวลาเขาเล่นแบบคอนเสิร์ตนี้ค่ะ
ครับ อืม
แล้วเขาแค่เอาผ้ามาเช็ดเหงื่ออย่างเงี้ย
เออ
มันมีคนเอาผ้าชิ้นเนี้ยไปประมูลแพงมาก
อืม
ว่าแต่จริงๆมันก็เป็นผ้าธรรมดานะแต่ก็แบบ <laughs> แต่ถ้าคนที่เป็นแฟนคลับอินว่าก็คงจะอินมาก
อืม ผ้าเช็ดหน้าของเบคแฮม
โอ้โห ถ้ามีเงินก็ประมูลนะ
ชอบเบคแฮมมากก็เนี่ยครับก็คือวิธีการ create เรื่องสินค้าหรือร้านค้าเนี่ยครับเราเราคิดมุมนี้ได้ใส่เรื่องราวเข้าไปใส่ story เข้าไปเนี่ยครับสินค้าตัวนั้นก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นทันทีร้านนี้ที่ผมชอบอยู่อันสุดท้ายก็คือว่าพอใครได้ของชิ้นนี้ไปเสร็จเขาให้เขียนการ์ดถึงศิลปินคนนั้นเนี่ยมันเพิ่มความผูกพันเพิ่มความสายสัมพันธ์ระหว่างกันได้ด้วยอืมมันก็เป็นเรื่องราวน่ารักของร้านร้านนี้แล้วก็สามารถทำเป็นธุรกิจได้ครับ
อืมค่ะ